ค่ะ แบตหมดค่ะ มันไม่เหมือนกันนะ แบตหมดค่ะ กล้องไม่เหมือนกัน
มาแล้ว
อ่ะมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือใช้อีกกล้องหนึ่งเลย เพื่อให้รู้ว่าแบบ <laughs> หน้าปกติ นี่คือใช้ซัมซุงเมื่อกี้ใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
iPhone
iPhone นะคะ มาแล้วเมื่อกี้หลุด <laughs> แบตหมด โอเค ล้างหน้าแล้วนะคะ อาจจะมีร่องรอยที่ตา โอเค เพื่อไปในความเร็ว เห็นไหมเห็นไหมนี่คือฟิน ฟินครีมอีกแล้ว ฉันติดฟินครีม อันนี้ก็คือจำได้ยังจำชื่อได้ยังจำยัง อะไร Caviar Milk Soap นะคะ สบู่ที่เป็นคาเวียร์อ่ะเธอ ไม่มีอะไรอินไปกว่านี้ มีเศษพงเศษผมด้วย อ่ะแอดมินเมื่อกี้ มีคนถามว่าอะไร อยากรู้เรื่องอะไร
โอเค เอาเอาใหม่ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่กี้บ้าง
จะล้างหน้า
เรื่อง
ฉันล้างหน้าอยู่เธอ เดี๋ยวก่อน ก้มอยู่ อ่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะ พี่กี้ใช้อะไรเช็ดหน้า
พี่กี้ใช้อะไรเช็ดหน้าเหรอคะ โอ้โอ้โอ้จับผม
ชึบ
แอดมินทำสองอย่าง
<laughs> คำถามก็จะมองอยู่
อ่ะเขาอู้อู้อู้ตายแล้ว ไม่มีอะไรเรียวไปกว่านี้นะคะ เราไม่เคยโกหกใคร
สบู่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ จากสี่ร้อยเก้าสิบตอนนี้ หอมมากแล้วก้อนใหญ่มาก
หอม
หอมตอนเนี้ย
ใช่ จริงๆอะถูตัวได้ โอ้ย
มันเป็นแบบว่า
จริงๆอะถูตัวได้เนาะ
นมอะเนาะ
แต่ว่า
ถูตัวได้ ถูหน้าได้
จริงๆอันเนี้ยดีมากหอมมาก
แต่อันเนี้ยหนูใช้แค่สามครั้งเองนะ รู้สึกว่ามันเห็นผลอะในเรื่องของแบบ พี่กี้ชอบบอกว่ามีรูขุมขนอะ
ใช่รูขุมขนใหญ่มาก
ตอนนี้มันเหมือนแบบ เหมือนตัวเองทาครีมอะไรตลอดเวลา แบบว่าหน้ามันเนียนๆ
อืม
เดี๋ยวต้องลองดูว่าอาทิตย์หนึ่งจะเป็นขนาดจะเป็นยังไงบ้าง เคยทำงานดึกสุดกี่โมง
อ่ะแอดมินตอบสิ เธอทำหมายถึงว่า
ถ้าดึก ดึก
เธอทำเหรอ เธอทำ
พี่กี้
ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
พี่กี้ค่ะ
ถึงแปดโมงเช้าค่ะ
<laughs> หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าค่ะ
ถึงแปดโมง ใช่ ถึงแปดโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
หกโมงเช้าวันนี้ถึงแปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ <laughs>
ขอโทษปิด
เปล่าไม่ ไล่ฝุ่นอยู่กับผ้า
ใช่ อ่ะ ทุกคน คือผ้าเนี่ยที่ว่าสะอาดนะ เวลามันมีไรฝุ่นเนี่ยสาวีจะได้เอ่อแรงมากนะคะเวลาเป็นพวกไรฝุ่น เห็นปะนี่คือจามเพราะว่ามีไรฝุ่นอ่ะโอเค ฟินครีมอยู่ไหน เธอรู้สึกว่าหน้าฉันเป็นไงเธอบอกก่อน ให้ดูใกล้ๆนี่นะเธอจำสิวอันนั้นได้ใช่ปะ
ใช่
สิวอันนี้หายแล้วนะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะ
นี่คือสิวใหม่
สิวใหม่ที่รู้สึกเพิ่มขึ้นเมื่อคืนเมื่อเช้า
ที่เพิ่งขึ้นเมื่อคืน นี่คือหน้าสดมาก อ่ะนี่คือสิวใหม่และนี่คือสิวใหม่ และอันนี้ก็สิวใหม่เพราะ เพราะว่าเมื่อคืนก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร นอนกับหมอนซึ่งมันมีไรฝุ่นนะคะที่โรงแรมก็คือมีไรฝุ่นนะคะ โอเค
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
ได้แล้วขอบคุณค่ะ ฉันจะไม่ใช้ผ้าละ ฉันต้องใช้สำลี เพราะว่าสำลีไม่มีไรฝุ่น อ่ะโอเค อ่ะเมื่อกี้แอดมินพูดต่อว่าอะไร กล่องเท่าไหร่คะสบู่
อันนี้กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาข้างกล่องราคาข้างกล่องอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ เราขายแค่สามร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่อุ้ยสารสกัดข้างในแอดมินถ้าเธอเล่าให้ฟัง
หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะตัวนี้
เยอะมาก เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นสาวีนะคะตามแบบว่าช่องต่างๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโปรโมทละ โอเค เดี๋ยวเราจะทาฟินครีมไปแล้วกันนะคะสำหรับ อ่ะฟินครีมไปไหนอ่ะอ่ะอ่ะฟินครีม
ให้ดูความใช้จริงตอนนี้
ให้ดูแอดมินใช้หรือยัง
ยังไม่ได้ใช้
ใช้ไปนิดเดียวป้ายให้อยู่ ดูนี้ปากคือสดมากนี่คือสดจริงๆฉัน
จะหมดแล้ว
อ่ะ นี่นะคะคือ
สีเขาจะออกครีมครีมนะคะจะไม่ขาวเนาะ
สีเขาออกครีมครีมนะคะ นี่คือเรียลมาก อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูปึ้ม ขอบคุณค่ะแอดมินฝากจับหน่อยค่ะ
มันหอมแบบหอมเบาๆเนาะแบบว่า
หอมละมุนอ่ะ
ใช่ เหมือนกินดอกไม้อะไรสักอย่าง
เห็นไหม คอคอไม่ได้ทาคอดำ นี่ ไม่ได้เอาฟินครีมทาค่ะตรงนี้เห็นปะสีไม่เท่ากัน เห็นปะ จริงๆนะ แอบเคยได้ยินคนบอกว่าอะไรรู้ปะ
ปักหมุด
เอาฟินครีมมาทาอะไรรู้ปะแอดมินเธอรู้ปะเธอทายออกปะฉันได้ยินว่าเขาเอามาทาอะไรรู้ปะ
เออไม่อยากไม่กล้าทาย
อ่ะพูดสิตอบเลย
ทา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทาก้น <laughs> เพราะว่าเขาคิดว่าคาเวียร์ถ้าหน้าขาวถ้าหน้าดีแล้วอะบางคนก้นลายบางคนก้นแบบว่าเป็นเป็นรอยดำ <laughs> จริงมีแบบเพื่อนสาวีเอาไปเขาบอกฉันเอามาทาก้น อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวสาวีจะทาแป๊บนึงนะ ก็คือ จากสิวอะเนี่ยสิวใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะว่าสิวใหม่จะหายไปเร็วไหมเพราะว่าอันนี้หายเกลี้ยงแล้วนะคะ โอเค
หนูว่าแป๊บเดียวอันเนี้ย
แป๊บเดียวเนาะ
เหมือนตั้งแต่เราใช้อันเนี้ยเหมือนกับว่าอีกแค่วันถึงสองวันอะสองวันก็หายก็หายละ
สิวหาย เธอเธอพูดปัญหาสิวของแม่ให้ทุกคนฟังสิ เวลาเป็นสิวแล้วแม่เครียดขนาดไหน
พอพอพี่กี้เครียดมันเหมือนกับมันก็ยังยิ่งอยู่เนาะบางทีอ่ะมันจะแบบว่า
ใช่ มันไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปแล้วเป็นเหมือนกับว่าพี่กี้เวลาพี่กี้ตื่นเต้นที่จะทำอะไรอีกวันหนึ่งอะ มันจะมาตลอดอันนี้คือความแปลก
ใช่ แล้วพี่ก็แล้วกี้ก็คือตอนนี้พอสิวมาคือเป็นเรื่องแบบธรรมดามากแล้วก็คิดว่าแบบทาฟินครีมไป
แป๊บเดียว
มันจะตลกตรงที่ ครีมอะไรที่จะทำให้สิวหายมันไม่ได้เป็น
มันไม่ได้แบบใช่
ครีมรักษาสิวอะแต่มันเป็นตัวที่ทำให้สิวหายอะเออ นะคะโอเค นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะว่า หลังจากนี้นะคะนับไว้นะว่านี่มีกี่สิวหนึ่งสองอันนี้อันเก่าหายแล้วเห็นปะ สามสี่นี้เพิ่งขึ้นเมื่อเช้านะคะหนึ่งสองสามสี่จับตาไว้สำหรับสิวสาวเมื่อตอนตีสี่ สิวสาวของสาวินะจ๊ะดูซิว่าภายในสองสามวันสี่วันนี้นะจะหายไปเร็วขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันเรื่อยๆนะแล้วถามแม่ด้วยแม่สิวสี่สิวหายยังแล้วเดี๋ยวแม่จะโชว์ให้ดูนะคะว่าสิวหายหรือเปล่าโอเค
ใช้กลางวันหรือกลางคืนคะ
อะไรนะคะ
ใช้ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
ใช้ได้ตอนกลางวันก็คือตื่นเช้ามาก็ใช้ได้เลยค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็ใช้ได้ สองเวลานะคะก็คือตอนเช้ากับตอนที่เรานอนนะคะตื่นมาก็คือทาไปเลยแล้วก็สามารถทาพวกกันแดดซึ่งในแบรนด์เขาก็มีอยู่แล้วเนาะ โอเค ดียัง <laughs> ชอบเลย เอ๊ะ เวลามีแสงเนี้ยอย่าไปบีบสิวนะอย่าทำนิสัยแบบแม่โอเค วันนี้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปไลฟ์ต่อใน TikTok ไหมนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะใครที่สนใจสำหรับแบรนด์ของเอ่อ อะไรนะเบลลักซ์ของเรานะคะก็เข้าไปในข้างใต้ได้แล้วกัน
เดี๋ยวเราปักหมุดเอาไว้นะคะ
นะคะโอเค งั้นเดี๋ยวขอไปก่อนแล้วกันวันนี้ก็เป็นการไลฟ์เบาๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ นะเดี๋ยวเราจะไปเอ่อทานข้าวกันแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ก็มาแบบเบาๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวใครคิดถึงแม่หน่อยอยากให้ไปร้องเพลงเต้นด้วยกันก็บอกแล้วกันนะคะ บ๊ายบายทานข้าวให้อร่อยค่ะ